สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับและวันนี้ก็อยู่กับ MAFIA88 นะครับในใน map ช้างนะครับวันนี้ก็ เคลียร์ map เรียบร้อยนะครับก็จะมานำเสนอครับวันนี้ก็จะมีสองหัวข้อด้วยกันนะครับก็ มีเพื่อนๆในเกมนะครับแนะนำมานะครับว่าให้ผมมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับสองหัวข้อนี้หัวข้อแรกก็จะเป็น ช่องทางการหาเงินขาวนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สองก็จะเป็นการใช้สอยนะครับเงินขาวเพราะเงินขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะ อาจจะหาไม่ยากแต่มันมันใช้เยอะมากนะครับก็ อาทิตย์หนึ่งผมก็ใช้เป็นล้านนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เหมือนพวกสุลต่านนะครับใช้เงินกันวันเป็นล้านๆนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเลยนะครับว่าช่องทางแรกก็คงจะเป็นเข้ามาใน ตรงนี้มันจะมี เนี่ยใน ร้านค้ายุทธภัณฑ์นะครับเนี่ยเราเลื่อนลงมามันจะอยู่ท้ายเลย อ่า มันก็จะมี อ่าป้ายพวกเนี้ยพวกโฉนดที่ดินโฉนดบ้านโฉนดภูเขาโฉนดป่าพวกเนี้ยไอ้ตรงที่เป็นตำลึงเนี่ยเพื่อนๆก็ อ่าไม่ต้องไม่ต้องซื้อหรอกครับเพราะว่าเราสายฟรีแต่มันจะมีตรงเนี้ยที่ว่าใช้เงิน ใช้เงินขาว ห้าพันเนี่ย นะครับหนึ่งป้ายเนี่ยไอ้ป้ายสีเทาเนี่ยมันสามารถเปิด เปิดใช้เนี่ยมันจะได้ หนึ่งหมื่น ถ้าก็ว่าเราได้กำไร ห้าพัน นะครับตรงนี้ก็สำหรับ นักลงทุนนะครับซื้อพวกโฉนด โฉนดที่ดินหรือว่าโฉนดอะไรนี่แหละไว้นะครับก็แลกเป็นเงินนะครับก็ช่องทางแรกช่องทางต่อมาก็จะเป็น เดี๋ยวผมไล่ดูก่อน ตรงนี้มีไหม อ่าไม่มีนะ อ่าตรงนี้มีแน่นอนสมรภูมิ ตำนาน อ่าแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดที่หลัง อ่าต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ไอเทมตรงร้านค้าตำนานนะครับก็นี่อ่าใช้ ดาบหักในการแลกเงินขาวตรงนี้นะครับก็ ถามว่าตรงนี้คุ้มไหมคุ้มนะครับแต่สำหรับผมก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็จะไม่ใช้นะครับเพราะว่าดาบหักค่อนข้างที่จะ สำคัญนะครับเพราะว่าเอาดาบหักไปทำอย่างอื่นจะคุ้มกว่านะครับก็เช่นเอาไปซื้อจิตตำนานนะครับหรือว่าอาวุธอาวุธเฉพาะกายของตำนานแต่ละตัวนะครับ แต่ผมจะซื้อแพ็คขุนพลสีส้มไว้แน่นอนครับเพราะว่าหนึ่งแพ็คก็ใช้แค่ หนึ่ง หนึ่งเล่มดาบหนึ่งเล่มต่อมาก็อย่ามาดูร้านค้าตรงนี้เห็นไหมครับการลงแมปเราคือเราลงลงแมปทำภารกิจ คุณูปการทหารเนี่ยคือภารกิจตรงเนี้ย เป็น เป็นภารกิจของกษัตริย์นะครับ ตรงนี้ถ้าเราเนี่ยทำตามเงื่อนไขแต่ภารกิจที่เขามอบหมายให้เราก็จะได้ ความสำเร็จตรงนี้เป็นป้ายทหารมานะครับ ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับ ในร้านค้าคุณูปการทหาร แต่ผมก็ไม่ค่อยแลกเท่าไหร่เพราะดูเหมือนมันก็ได้น้อยถ้าว่าไม่ถ้าว่าเงินไม่เหลือจริงๆนะครับ ผมก็จะเอามาแลกพวกแต้มต่อสู้พวกเศษ เอส พี นะครับก็พวกนี้นะครับตัวตรงนี้ถ้าว่าช็อตจริงๆก็ อ่านแบบว่าแหมเอ้ยเงินเหลืออยู่ประมาณ แสนเก้าหมื่นใช่ไหม แสนแสนเก้าหมื่น เก้าพันเงี้ยไม่ครบสองแสนเงี้ยก็เอามาซื้อนี่อีกสักพันนึงให้มันครบสองแสนเพื่อที่จะเอางุดส้มก็ได้นะครับ ก็เอาไว้ช็อตๆจริงๆค่อยเข้ามาซื้อ ต่อมาก็จะเป็นคะแนนออกศึกนะครับ ก็นี่ตรงนี้เลยครับ ก็จะใช้ตรงนี้ในการแลกนะครับ ใช้คะแนนออกศึกสองร้อยนะครับ แลกได้หนึ่งหมื่น แท่งแท่งแท่งเงินนะครับ ก็ อีกช่องทางหนึ่งแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะมันมันมันไม่ค่อยคุ้มสำหรับผมนะครับ ผมก็จะเอามาซื้อพวก ชาบรรณาการพวก ป้ายรับสมัคร แล้วก็พวกรากบัวนะครับ อาหารเลี้ยงม้านะครับ ป้ายรับสมัครก็บางทีก็ซื้อๆไว้เยอะๆก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลากิจกรรม เอส พี มาเราก็สามารถที่จะใช้แต้มในการเปิดไป เปิด เอส พี ได้นะครับ ต่อมาก็คงจะเป็น ตลาดมืดนะครับ ก็ มันจะมีเนี่ยตรงเนี้ยป้ายพวกโฉนดให้เรานะครับ ให้เราซื้อฟรีๆนะครับ โดยใช้ ทรัพยากรที่เราลงแมปมาเนี่ยคือตรงนี้พวก เสบียงข้าวพวกเหรียญนะครับ ก็ ลงลงลงแมปมามันก็ จะมีให้เราใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เอามากดซื้อของในตลาดมืดกันได้ฟรีๆนะครับ ก็ สายฟรีดองแมปก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีทีมไม่มีเพื่อน ลงแมปนะครับ ลงมาดองแมปก็สามารถติดต่อเนี่ยติดต่อเข้ามาได้ในทีมช้างทุกคนนะครับ ก็มีแมปให้เพื่อนๆทุกคนได้มาดองกันยาวๆนะครับ ทุกวันนะครับ เช้าก็จบแมปนะครับ ก็ ต่อมาก็จบจากตลาดมืดแล้วก็ไปกันต่อที่ประเทศ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีประเทศอยู่นะครับ ก็ ไอ้ก่อนเดี๋ยวก่อนพูดถึงประเทศเราผมลืมผมข้ามนี้ไป คือสมรภูมิตำนานนะครับ นี่อ่ะ สมรภูมิตำนานอันดับแรกเลยเราคือเราต้องเข้าไปเล่นใน นี้ ก่อนที่เราจะเข้าบุกตีดินแดนได้เนี่ยเราก็ต้องเสร็จภารกิจจู่โจมค่ายทหารก่อนเพื่อที่จะ เอาตั๋วเงินเนี่ย ตั๋วเงินตรงนี้เนี่ยครับที่เราใช้แลกจิตตำนาน นะครับมาซื้อบัตรเข้านะครับเนี่ยตั๋วเข้า บุกตีดินแดนนะครับพอเราเข้าบุกตีดินแดนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปทำ พวกภารกิจ ในแมปนะครับมันก็จะสุ่มมาแต่ละแมปภารกิจมันก็จะ มาไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะได้ภารกิจอะไรอย่างเช่นภารกิจ ปลูกสิ่งก่อสร้างทั้งหมดสิบอย่างนะครับหรือไม่ก็มีสิ่งก่อสร้างเลเวลแปด สองหลังอัพจวนเลเวลสี่หรือว่าเลเวลห้าได้ผมจำไม่ได้แล้วแล้วก็ สังหารศัตรูเนี่ยหนึ่งหัวเนี่ยเราก็จะเสร็จสิ้นภารกิจก็จะได้ ตั๋วทองพวกนี้มานะครับส่วนการ Killผู้เล่นส่งออกผู้เล่นส่งผู้เล่นออกจาก map เนี่ยคือเราสังหารเรายึดเขาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ย หนึ่งหัวเนี่ยมันก็จะมีค่าหัวให้เราด้วยนะครับเป็นตั๋วทอง ยิ่งผนวกด้วยเราก็จะได้ตั๋วทองเยอะขึ้นมาอีกนะครับก็ แล้วแต่ความสามารถของเพื่อนๆนะครับในการลง map ลงบุกตีดินแดนนะครับอพอเราได้ตั๋วทองมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาแลกของพวกนี้นะครับพวก ป้ายตำนานอัญอัญมณีแดงหรือว่าชาบรรณาการนะครับก็ เราก็เลือกซื้อตรงนี้ให้มัน เยอะที่สุดนะครับก็ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับในการใช้ผลิตอาวุธหรือว่าปลุกตื่นอาวุธนะครับสำหรับมณีแดง ถ้าเหลือเราก็มาซื้อแพ็คยุทธภัณฑ์สีส้มแล้วก็เนี่ยสำคัญเลยคือตรงนี้เงินนะครับก็ถ้ามันเหลือเยอะๆก็ซื้อเยอะๆซื้อไปให้หมดเลยนะครับ สมมุติว่าถ้า เพื่อนๆแบบเดือนนี้ค่อนข้างที่จะช็อตเงินนะครับเพราะว่าแบบ ตั๋วลงดินแดนหมดแล้วแล้วกว่าจะเดือนใหม่กว่าจะมาก็ค่อนข้างที่จะ ลากไส้แล้วเพราะว่าแบบสิ้นพอช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเงินมันเริ่มขาดมือแล้ว เราก็อาจจะงด นะงดอาจจะลดตรงนี้ลงนะไม่ไม่ซื้ออัญมณีแดงหรือว่าถ้วยชานะครับแต่ป้ายตำนานผมแนะนำให้ซื้อทุกรอบนะครับซื้อให้ครบ เราอาจจะไปลดต้นทุนจากสองอย่างนี้มาลงเงินขาวให้เยอะที่สุดนะครับ อย่างรอบรอบหนึ่งเนี่ยผมแลกผมก็ได้ประมาณสองล้าน มากสุดก็น่าจะประมาณสามล้านผมก็จำไม่ได้แล้วผมก็ เล่นผ่านๆบางทีไม่ได้คำนวณว่าเพราะแต่ละเดือนผมก็ซื้อไม่เท่ากันนะครับก็แล้วแต่ว่า สถานการณ์สถานการณ์ตอนนั้นผมช็อตเงินไหม บางทีช็อตผมก็ไปยืม เพื่อนๆเมืองข้างๆนะครับอันนี้เราเล่นนะครับก็ อันนี้ก็คือจบและช่องทางของการหาเงินขาวสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับแต่อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ในประเทศนะสำหรับคนที่มีประเทศอยู่นะครับก็เข้าไปในพื้นที่ของตัวเองนะครับในในพื้นที่ของประเทศตัวเอง มันก็จะมีให้เราเนี่ยกดค้นหาเนี่ยตรงนี้สมมติเราจะค้นหาอ่าตรงนี้ผมค้นหาอยู่ เนี่ยมันสามารถกดเก็บเกี่ยวตรงนี้ได้มันจะมีให้กด สีแดงๆเนี่ยคลิกเดียวแบบมันจะส่งสุ่มไปให้เราเก็บ เราเก็บทรัพยากรตรงนี้มาเนี่ย เนี่ยมันจะแล้วเราก็มาแลก ในคลัง สมมติว่าเนี่ยผมมีไม้อยู่ใช่ไหมเราก็แลกไปเนี่ยบริจาค อ่ะเนี่ยผมจะบริจาคไม้ไปอ่ะผมจะบริจาคให้ดูสักเนี่ยหมื่นแปด ใช่ไหมปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันก็จะได้เหรียญตรงนี้มาหกนะครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรเหรียญหยกนะครับพอเหรียญหยกเราได้มาสะสมจนเยอะเราก็มาที่คลังประเทศเห็นไหมผมมีอยู่พันหก เนี่ยมันก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งคือมาซื้อตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าสี่สิบเหรียญหยกเนี่ยได้หนึ่งหมื่นก็สามารถอ่าซื้อได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้คงจะหมดทุกช่องทางและในการ ใช้เงินขาวต่อมาเรามาคุยกันหัวข้อที่สอง คือเราจะเอาเงินขาวเนี่ยไปใช้สอยจับจ่ายอะไรบ้างที่ ค่อนข้างคุ้มที่สุดนะครับก็ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะซื้อ อาวุธอยู่แล้วอาวุธเกาะ สีส้ม ม้าสีส้มพวกนี้ผมซื้อหมดทุกอย่าง แต่ถ้าว่า เงินมันเหลือน้อย ค่อนข้างที่จะไม่พอใช้นะครับก็ ในแต่ละวัน นะครับในแต่ละวันเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าอ่าเนี่ยแต่ละวันสมมติอันนี้ request จบมาปุ๊บมีม้าสีส้มมาเราก็ต้องซื้อละตัวละสองแสนมีเกาะส้มมาซื้อสองแสนบางทีสุ่มมาให้เราสีส้มห้าอย่างก็ล้านหนึ่งแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้เงินกันแบบเศรษฐีเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ก็ส่วน อย่าง <coughs> ม้าอ่าของอาสีส้มเนี่ยคือซื้อทุกอย่างนะครับแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าสมมุติว่า เกาะกายเนี่ยเรามีเยอะแล้ว และอีกอย่างขุนพลเราใส่เกาะกายครบทุกตัวแล้ว เราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าว่าเงินเหลือก็ซื้อเก็บไว้ครับเอาไว้ สะสมเอาไว้ทำเกาะวิเศษได้ ต่อมาก็เป็นม้า ม้าสีม่วงเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเรา เอาไปปล่อยนะครับเอาไปปล่อยเราได้ พวกอาหารม้าและอีกอย่างก็ได้เงินคืนอยู่แล้วนะครับเพราะอาหารม้าก็สำคัญนะครับในการเลี้ยงม้าอัพเลเวลม้านะครับส่วนม้าสีฟ้าเนี่ยถามว่า จำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะครับก็มันก็ได้อาหารม้าเช่นกันแต่ถ้าว่าเรามีเงินไม่เยอะเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่า ม้าสีฟ้าเนี่ยมันเวลาเราปล่อยเนี่ยมันได้แค่เงินคืนแล้วก็หญ้านะครับ แต่ไม่มีโอกาสที่จะลุ้นลูกม้านะครับเพราะฉะนั้นปล่อยสีม่วง จะคุ้มกว่าเพราะว่าเราสามารถที่จะลุ้นแลกลูกม้าได้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือ อ่า ช่องทางการใช้จ่ายนะครับ อันดับที่หนึ่งต่อมาก็เป็นสมบัติ สมบัติเนี่ยเรารอซื้อสีส้มกับสีม่วงครับ ถ้าว่า งบน้อยๆประหยัดประหยัดสีม่วงกับสีส้มพอนะครับ หรือถ้าว่าประหยัดแบบ ประหยัดเลยแบบขี้เหนียวเลยว่าม่วงไม่ต้องรอรอสีส้มมาอย่างเดียวอันนี้ก็ได้นะครับ ก็ประหยัดเยอะเลยแหละ แต่ถ้าว่าเงินเหลือๆหน่อยก็ซื้อสีม่วงสีฟ้าติดไว้บ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าเราเอา เราสามารถเอาพวกสีฟ้าเนี่ยเอาไปถลุงถลุงเพื่อแลกแก่นแท้สมบัตินะครับเนี่ย เนี่ยแก่นแท้สมบัติตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะใช้แก่นแท้สมบัติในการสร้างอาวุธวิเศษนะครับ ก็ วิธีการสร้างเอ้ยไม่ใช่อาวุธวิเศษ สมบัติวิเศษ ส่วนวิธีการสร้างสมบัติวิเศษเนี่ยผมก็ทำในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ สำหรับสมบัติต่อมาก็ป้ายรางวัล ป้ายรางวัลตรงนี้ทุกวันมันจะมี refresh ให้เรากดฟรีแล้วหนึ่งป้ายนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะสุ่มได้ป้ายที่เท่าไหร่แต่ตรงนี้ ถามว่า อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นนะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อแต่สำหรับผมก็จะซื้อทุกรอบนะครับ เพราะว่าผมต้องการป้าย เอาไปลงเพื่อที่จะแลกแต้มต่อสู้สีเขียวตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้แลกพวกเนี่ยพวกป้าย เอส พี เอ้ยไม่ใช่ป้าย เอส พี ป้ายรับสมัครขุนพล limited ขุนพลเก้าแล้วก็กุญแจนะครับ แล้วก็มาซื้อพวกแม่แบบพวกหินตีบวกสีม่วงแล้วก็จิตส้มนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสำคัญผมก็เลยก็ต้อง มีป้ายตรงนี้ไว้เล่นนะครับอ่า อันนี้ต่อมาก็คงจะเป็น อ่า ใช้เงินซื้ออะไรบ้างค่ายกลนี่ค่ายกลตรงนี้ พยายามซื้อให้ได้ทุกวันนะครับ เพราะค่อนข้างที่จะ หายากมากนะครับสำหรับไอ้คูปองค่ายกลเนี่ย เพราะว่าเราต้องใช้ตำรา skill ค่ายกลในการอัพ อ่า skill ของค่ายกลส่วนไอ้คูปองค่ายกลก็เอาไปอัพเลเวลของค่ายกลเรานะครับ ก็ อย่างไอ้ตำราเนี่ย ตำรา skill หนึ่งเล่มเนี่ยมันใช้สองร้อยห้าสิบคูปองค่ายกลเลยนะครับ ก็ใช้เยอะนะครับ แล้วการอัพเนี่ยค่อนข้างที่จะ เปลืองมากครับเนี่ยอย่างสมมุติว่าเนี่ยค่ายกลเสือเนี่ยผมจะอัพเนี่ย เนี่ยผมจะอัพไปดาวที่สองเนี่ยผมต้องใช้สามร้อยห้าสิบคูปองเลยนะครับ ก็โอ้โห อัพได้กี่ดาวเองถามว่าอัพค่ายกลรีเวลค่ายกลได้ เราก็ต้องมาเอาไอ้ไอ้ไอ้คูปองตรงเนี้ยมาแลกตำราเพื่อที่จะมาอัพ skill อีกโอ้โหก็เลยสำคัญนะค่อนข้างที่จะ สำคัญสำหรับการใช้เงินขาวซื้อคูปองตรงนี้ ก็อันนี้ผมก็แนะนำนะครับ ที่แนะนำผมก็จะมี ประมาณนี้ครับในแต่ละวันนะครับ ก็เอ๊ะผมลืมอะไรเปล่า อีกช่องทางหนึ่ง ในการหาก็คือนี่ผมลืมไปนี่มันมีตรงนี้ หีบคุณูปการนะครับในการทำทำภารกิจของเราในแต่ละวันจนเสร็จนะครับ ก็จะได้แต้มตรงนี้ เป็น หีบคุณูปการเปิดมามันก็จะได้พวกป้ายรับสมัครได้จิตยุทธแล้วก็ได้เงินเงินเงินข่าวนี่นะครับก็ เนี่ยดองเก็บไว้เวลาช็อตๆก็เปิดลุ้นเอามันก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกกล่องนะเพราะว่ามันก็สุ่มว่าเรา กล่องนั้นเราจะได้อะไรนะครับในสามอย่างนั้นนะครับก็ สะสมไว้เยอะๆนะครับ อันนี้ผมได้บอกอ่ะผมบอกวิธีการใช้จ่ายตรงนี้แหละแต่ที่สำคัญเลยที่ว่าเพื่อนๆผู้เล่นใหม่บางทีแบบ ไม่ทันได้คิดนะครับก็คือการผลิตอาวุธเนี่ย การผลิตอาวุธเฉพาะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะใช้เงินสูงมากนะครับเพราะว่า ผมจะแนะนำว่าช่วงแรกๆให้เพื่อนๆ หา หาอาวุธที่ว่า ขุนเราเราใช้ขุนตัวนั้นนะสมมุติว่า เพื่อนๆใช้เหล้าปี่ใช่ไหม ใช้เหล้าปี่จกกกอย่างเงี้ย เพื่อนๆอยากอยากให้มันเก่งขึ้นเพื่อนๆก็ หาอาวุธเฉพาะของเหล้าปี่เนี่ยตรงนี้มันจะสุ่มมาให้เพื่อนๆทุกสัปดาห์อยู่แล้วแต่ของผมมันแทบจะไม่ไม่เอามาให้ผมสุ่มแล้วเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใช้เยอะแล้ว แล้วทำไมผมถึงไม่แนะนำให้ เพื่อนๆมาทำตรงนี้เยอะๆเพราะว่า บางทีเพื่อนๆซื้อมาเนี่ย เฮ้ยทำแบบผลิตมาเงี้ยเพื่อนๆก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าคุณพลเพื่อนๆก็ไม่ได้ใช้ แล้วคิดดูว่าการจะผลิตอาวุธเฉพาะตรงเนี้ยแต่ละอันเนี่ยมันต้องใช้ ยุทธภัณฑ์ใช้อาวุธสีส้มเนี่ยสามชิ้นแล้วชิ้นหนึ่งมันสองแสน สามชิ้นนี่หกแสนแล้วไหนจะถ้วยชานี่อีกสามอัน แล้วทำมาก็เหมือนเราเอาตังไปทิ้งเล่นๆหกแสนนะครับก็ ไม่ได้ใช้งานอีกดูอย่างผมเป็นตัวอย่างนะครับก็เป็น เขาเรียกว่าก็เป็นบทเรียนนะครับก็เนี่ยซื้อมาเยอะแยะเลยไม่ได้ใช้สักอัน ตัวไหนใช้ก็โชคดีไปก็เนี่ยซื้อมาเนี่ย อันละหกแสนเนี่ยตีเป็นเงินเท่าไหร่ละ แต่ถ้าว่าเพื่อนๆมีเงินเยอะก็ ซื้อเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่าสักวันหนึ่งอาจจะต้องได้ใช้นะครับก็ อ่าอันนี้ก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่เหมาะสมนะครับว่าจะซื้อจะทำหรือไม่ทำนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วแต่ถ้าว่าเพื่อนๆมีช่องทางการหาเงินข่าวอีกตรงไหนที่ผมพลาดไปก็แนะนำ เข้ามาได้นะครับในเกมหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ